นเยี่ยมทวมนะครับก็จับฉลากได้ ห้างหจก.จำกัดชัยมงคลอำเภอบ้านทุ่งจังหวัดลำพูนนะครับกับปุ๋ยตามาบินที่มอบโชคกับแคมเปญปุ๊บปั๊บรับทองกับปุ๋ยตามาบินแจกทองคำหนัก50 สตางค์ทุกสัปดาห์นะครับให้กับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ลุ้นโชคกันนะครับซื้อปุ๋ยตามาบิน1ใบเสร็จรับสิทธิ์ลุ้นทอง1สิทธิ์ทันทียิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากแจกกระหน่ำกันทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึง24 ธันวาเป็นต้นไปครับ
ไปบนเวทีครับ โรมรันพันตูกันสนุกแล้วครับเดินชนแล้วครับทางด้านของเพชรทองขวัญ เดินจิ้มครับขณะที่เพชรจักรจันทร์ก็สวนนะครับ อย่างนี้สนุกครับคุณสมิงขาว
เพชรทองขวัญมี 30,000 แล้วนะอาชีพมาคุณ
ครึ่งล้านนี่ธรรมดาแล้วครึ่งล้านนี่ธรรมดาซ้ายครับแข้งของเพชรจักรจันทร์ช.ห้าพยัคฆ์ซ้ายเอาปักเคนเข้าไปของฝากจากเบญจลักษ์นะครับศรีสะเกษ ไม่ใช่ทุเรียนภูเขาไฟเป็นแข้งเอาไม่สนครับ นอกผมโดนในผมขอคืนครับเพชรทองขวัญว้าวอย่างนั้นคุณสมิงขาว
อ้าวนายต้องนึกถึงพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมขุนเข่านิวเคลียร์ เชอรี่สวานิชนี่ขุนเข่าฉลามดำนี่ อ้าวหลายๆคนนะครับจ็อกกี้นี่ต้องเชียงใหม่ดูรายการนี้บอกว่าชอบมากเอ้านี่แหละครับเพชรจักรจันทร์แดงน้ำเงินเพชรทองขวัญไหนอยู่น้ำเงินแข้งซ้ายอยู่แดงนะครับ
นอกเป็นของนายในเป็นของยูเขาว่าอย่างนั้นอ้าวทีฮูทีอิด มึงทีกูทีภาษามวยอ้าวก็มาดิครับก็มาดิครับ คนละแข้งคนละหมัด มันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยถึงจะทรงคุณค่าครับ
นี่นะครับเสียชัยสุโขทัยนะครับโอ้โหวันนี้เป็นคนประกบหมดยกที่3
ครับแล้วก็ลูกชายผู้พันม่วงครับอัดกับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับห้ามพลาดครับที่ประจวบครับ
นี่นะ โอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับดร.อภิชานะครับระยับศรีอุปนายกสมาคมชาวศรีสะเกษด้วยแล้วก็พี่อุทัยทัพอาสานั่งชมบอกว่าโอ้ชอบมากๆเอาตีไหนตีไหนตีไหน
ช่วยกันเชียร์ครับใครที่อยู่ศรีสะเกษเชียร์แดงใครที่อยู่ภูเก็ตเชียร์น้ำเงิน นี่คือลูกหลานของท่าน บรรพบุรุษที่เราสร้างไว้ครับกีฬามวยไทย ช่วยกันจรรโลงรักษาให้ถูกต้องตามประเพณีครับ ไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้แม่เปิดหัวได้ดีครับวันนี้ผลงานของอ้าวครับ ยังไม่สิ้นเสียงระฆังอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ หมัดมวย แข้งเดียวดอกเดียวอาการเดียวบรรยากาศสถานการณ์เสียงเชียร์ราคาตลาดหลักทรัพย์มีส่วนหมดคุณสมิงขาว
โอ้โหคุณนกเอ๋ยมันอย่างนี้มันอย่างนี้นี่นะครับเพชรจักรจันทร์แดงน้ำเงินเพชรทองขวัญเอาลุยไปลุยไปสองเอาสอง อย่าเอากรรมการไปด้วยกรรมการไปด้วย
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยุทธการแสงสีดาวรุ่งคนใหม่ ตัวตายไม่เป็นไรครับนักมวยอย่าเจ็บ
โอ้โหนี่แหละต้องเชียงใหม่ดูรายการนี้บอกชอบชอบเลยเอาส่งไลน์มาให้เห็นเลยรายการนี้ออกคู่มวยมาแล้วแฟนชอบเอาหมัดไปน้ำเงินเพชรทองขวัญนายมีเฮมีฮา50,000 50,000ไปแล้วเอา
มาเรื่อยๆอย่าฉีดมาเรื่อยๆ
แต่ยกสี่เต้นทำไมอ่ะเต้นทำไมเอาโอ้หมดยกที่สี่นะครับ
กับปานเทพแควคู่มีปัญหาครับแล้วก็วัชรพลกับขาวผ่องที่สงขลาก็วันที่2เบิร์ดเดย์สุพิษพิทักษ์ธรรม
ไปดูกันอ้าวซ้ายแดงเพชรจักจั่นน้ำเงินเพชรทองขวัญวันนี้นะครับ นี่ชูชีพติริมงคลคนรักบ้านเกิดเอาซ้ายมาให้โอ้ ไม่เดินไม่ได้นะครับน้ำเงินเพชรทองขวัญทำไมไม่เดินทำไมไม่เดิน
ทำได้ทำไปเลยครับไม่ต้องใช้บริการกรรมการดีที่สุดครับมวยไทย5ยก เดินไปเลยครับกลับค่ายจะได้สบายมันพาไปแล้ว
นี่นะครับกรรมการ3ท่านครับหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับ
อ้าวรอ
โอ้ นี่แหละครับ ตัวบนก็ยุทธการแสงสีนะครับ รับใบแรกจากธนภัทรเสือแก้วก่อน แล้วก็มาที่ พิพัฒน์นะครับ ข้ามฟากไปที่ธนาชัยฝั่งนู้นเลยทีเดียวไปไหน ไปที่แดงเลยนะครับโอ้โห วันนี้นะครับ เพชรจักจั่น ช.ห้าพยัคฆ์นะครับเป็นฝ่ายชนะเพชรทองขวัญนะครับโอ้กอไซตัน โอ้ไปอย่างโอ้โห